สวัสดีค่ะทุกท่าน จะเปิดฝาหม้อนะคะ จะนึ่งนะคะ นี่หมักไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาใส่ตะไคร้ไว้ด้วยนะคะ ใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ตะไคร้ใบตะไคร้นะคะ เราก็จะเทไก่ลงไปเลยนะคะ เทไปแบบนี้นะคะ เทไก่นะคะ นะคะ ทุกท่านเราก็จะเทไก่นะคะ ขอขูดหน่อยนะคะ ขอขูด ขอขูดพริกลงไปก่อนนะคะ ทุกท่าน ขอขอพริก ตอนนี้ฟันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ ฟันขโมงนะคะ นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะปิดแล้วค่ะ ใส่ใบด้วยนะคะ นี่นะคะ น่าทานไหมเอ่ยทุกท่าน เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะตั้งไว้ไม่รู้กี่ชั่วโมงกว่าจะได้ทานนะคะ ทุกท่านมาทานด้วยกันนะคะ น่าอร่อยไหมคะ ทำไก่ใต้น้ำเขาเรียกไก่ใต้น้ำหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ แต่พี่ติ๊กเรียกนึ่งไก่นะคะ ทุกท่าน นึ่งไก่นะคะ มานะคะ ทุกท่านมานะคะ ทุกท่านปิดฝาหม้อแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะเพิ่งจะลงนะคะ ปิดฝาหม้อแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคอมาคอยทานด้วยกันนะทุกท่านนะคะ นะคะมานะคะ มานะคะทุกท่านมานะคะ มานะคะ โอ้เมื่อกี้ มานะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทุกท่านมาทานด้วยกันนะคะ มานะคะ ไก่ นึ่งไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านค่ะน่าทานไหมคะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ไก่ใต้น้ำก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีกลิ่นนะคะ